บำรุงพืชของเราให้ได้ผลหวานกรอบอร่อยนะคะ และยังป้องกันโรคพืชได้ด้วยนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงที่จะต้านโรคพืชได้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้มีสาระดีๆ มีประโยชน์มาฝากนะคะ ปุ๋ยน้ำหมักเปลือกมะละกอนะคะ หรือฮอร์โมนน้ำหมักเปลือกมะละกอ จะทำให้ดินร่วนซุย ไม่แข็งกระด้าง ดินไม่เป็นกรด ปรับสภาพดิน ต้นไม้เจริญเติบโตดี มีโพแทสเซียมสูง ช่วยเพิ่มความหวานให้กับไม้ผล และผักทานใบด้วยนะคะ ช่วยเร่งดอกในไม้ผลและพืชผักกินผล จะทำให้เพิ่มจำนวนดอกและติดผลดกนะคะ ใช้ฉีดพ่นพืชผักกินใบ ก็จะทำให้ต้นไม้พืชผักโตเร็ว และรสชาติดี หวานกรอบอร่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาทำน้ำเปลือกมะละกอหมักค่ะ เป็นฮอร์โมนเปลือกมะละกอนะคะ ใช้สำหรับบำรุงพืชของเราให้ได้ผลหวานกรอบอร่อยนะคะ และยังป้องกันโรคพืชได้ด้วยนะคะ ทำให้พืชแข็งแรงที่จะต้านโรคพืชได้ค่ะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่จะใช้ก็คือ มีเปลือกมะละกอนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ใครจะใช้เป็นน้ำจุลินทรีย์ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เราก็จะใช้อันนี้ แต่ถ้าใครไม่มีก็จะใช้เป็นนมเปรี้ยวค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเขียง มีมีดนะคะ มีทัพพี ขวดอันนี้เป็นขวดนมจืด เป็นขวดเปล่าที่สำหรับถ้าใครใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็จะเอาไว้ตวงนะคะ มีปริมาณ 200 มิลลิลิตรนะคะ ค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์แค่นี้ มีแก้วน้ำ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเราจะปอกเปลือกมะละกอ อันนี้ปอกไว้แล้วนะคะ อันนี้ปอกไว้แล้ว แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ได้ปอก เดี๋ยวเราจะปอกเปลือกมะละกอกัน แล้วก็เริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะเอาเมล็ดมะละกอออกนะคะ ไม่ใช้นะคะ เอาเมล็ดมะละกอออกค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกมะละกอเสร็จแล้วนะคะ เมล็ดเราไม่เอาค่ะ นี่เมล็ดเราเอาออกไป เราไม่ใช้เมล็ดนะคะ ใช้เปลือก ถ้าใครมีมะละกอเยอะก็ใช้มะละกอทั้งผล แต่วันนี้เราจะทำฮอร์โมนมะละกอ คือใช้เป็นน้ำหมักเปลือกมะละกอกันค่ะ อันนี้ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เนื้อเราก็ <laughs> เอาไปทานนะคะ เพราะวันนี้เราจะใช้แต่เปลือก หั่นเปลือกมะละกอนะคะ มะละกอ 1 ลูกค่ะ อันนี้ได้มะละกอมาแล้วนะคะ เปลือกมะละกอหั่นชิ้นเล็ก 1 ลูก ใช้น้ำตาลทราย 1 ช้อนพูนๆค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำจุลินทรีย์ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ ถ้าใครมีนะคะ ใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว 200 ค่ะ ใช้ปริมาณ 200 มล.ค่ะ เทลงไป แต่ถ้าใครไม่มีจุลินทรีย์น้ำสาข้าวนะคะ ใช้นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะมีจุลินทรีย์ ก็จะใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แต่วันนี้ ใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำแค่ท่วมค่ะ จะใส่ 2 แก้วค่ะ ภาชนะจะใหญ่ไปหน่อย แล้วคนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ หลังจากน้ำตาลละลายแล้ว เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ 7-14 วันค่ะ จึงนำมากรองเอาน้ำมาใช้นะคะ ผสมกับน้ำรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ผสมน้ำรดน้ำต้นไม้เลยนะคะ รดพืชผลของเรา ปิดฝา เก็บไว้ในที่ร่มค่ะ 7-14 วันค่ะ ก็นำมาใช้ได้นะคะ ต้องขออภัยภาชนะใหญ่ไปนิดนึง น้ำที่ใช้นะคะ ถ้ามีน้ำฝนก็ใช้น้ำฝนนะคะ ถ้าไม่มีอยากจะให้ ถ้าเป็นน้ำประปาก็ขังไว้ สัก 3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งค่ะ เพราะว่ามันมีคลอรีนนะคะ ให้ขังไว้แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ พอดี ภาชนะใหญ่ไปหน่อยหนึ่ง อันนี้น่าจะพอดีค่ะ แล้วก็ปิดฝา นะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ในที่ร่มนะคะ อันนี้พอดี
สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่าน ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ถูกใจฝากกดติดตาม กดถูกใจและฝากแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอสวัสดี และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ